นายกรัฐมนตรีอนุทินทำถูกแล้ว ไม่ต้องไปฟังใครครับว่าไปปล่อยให้ทหารนำได้ยังไงไม่ใช่ทหารนำ ทหารเขาพิทักษ์ปกป้องดินแดนไทยไม่ให้ใครมารุกราน ฝ่ายการเมืองเราก็ คุยไป กระทรวงการต่างประเทศก็ชี้แจงไป นะครับ ผมว่าไม่ได้ล่าถอยครับผมว่าตายห่าอยู่ตรงนั้นแหละครับ ผมว่าไม่ได้ล่าถอยแล้วครับ ไอ้ชุดที่เข้ามาเนี่ยผมว่าตายห่าอยู่ตรงนั้นแหละกี่คนก็ไม่รู้นะครับ รัฐบาลอนุทินไม่พูดคุยด้วย มึงก็ตายอย่างเดียวฮุนเซน จะไม่เปิดด่านเด็ดขาด จนกว่าเขมรจะสิ้นสภาพที่จะเป็นภัยลุกลานต่อประเทศไทย มันต้องให้สิ้นสภาพให้หมดสภาพนะครับ หากมีการปะทะกันขึ้นอีกเนี่ย ต้องเล่นงานให้หมดสภาพเลยครับให้หมดสภาพ กองทัพเลยนะครับ ไอ้กองทัพเขมรเนี่ย แน่วันนี้ ลุ้นมาตั้งแต่เวลาประมาณ 13:30 น.นะครับ 13:30 น.นะครับชาวบ้านแถวบริเวณภูผี ชาวบ้านแถวบริเวณภูผีนะครับ ได้ยินเสียงปืนดังกึกก้องขึ้นนะครับ พื้นที่ภูผีฮะ ที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เสียงปืนได้ยิงชัดเจนนะฮะ เวนภูผี ชาวบ้านตกใจครับ เตรียมตัวจะอพยพอีกแล้วนะครับ แต่ก็ฟังเสียงปืน ดังได้สักระยะหนึ่ง เสียงปืน เงียบลงนะฮะ มันไว้ใจไม่ได้จริงๆเขมรไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับ ขอบคุณน้องๆทหารที่ประจำอยู่บริเวณแนวชายแดนแถวภูผีนะครับ เขมร รุกล้ำเข้ามาประชิดแนวรั้วลวดหนามที่เราไปกั้นเข้าไว้ ฝ่ายไทยก็เตือนประกาศเตือนว่ามึงอย่าเข้ามานะครับ มันไม่พอใจ มันยิงปืนอาก้าขึ้นฟ้าเลยปูดกาดขึ้นฟ้าเลยนะครับ ของเราเลยต้อง ยิงใส่ไปเลยนะครับ ยิงใส่ไปเลย วิ่งหางจุกตูดสิครับ วิ่งหางจุกตูด ไม่รู้ว่าเฝ้ารากมะม่วงอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เกือบอีกแล้ว เกือบอีกแล้ว นี่แม่ทัพกุ้งยังไม่เกษียณนะ เหลืออีก7 วัน วันนี้วันที่23 24 25 26 27 28 29 30แม่ทัพกุ้ง สั่งเขาไว้เด็ดขาดแล้วว่าถ้ารุกล้ำ ดินแดนไทยเข้ามา ยิงแม่นได้เลย นะครับ ยิงแม่นได้เลย ท่านจะเห็นว่ามีการปะทะกันด้วยปืนเล็กอย่างนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ไอ้เขมรเนี่ย มันจะระดมยิงจรวดบั้งไฟพญานาคมันไอ้ BM 21 ปืนใหญ่มาแล้วนะครับ แต่เที่ยวนี้ไม่กล้า เที่ยวนี้เงียบ นะครับเที่ยวนี้เงียบนะครับ เกือบแล้วผมลุ้นตั้งแต่เวลา 13:30 น.นะครับ มันต้องให้สิ้นสภาพให้หมดสภาพนะครับ หากมีการปะทะกันขึ้นอีกเนี่ย ต้องเล่นงานให้หมดสภาพเลยครับให้หมดสภาพ กองทัพเลยนะครับ ไอ้กองทัพเขมรเนี่ย มันไม่ไหวจริงๆ ขอบคุณผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพนะครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศรวมทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บอกว่า จะไม่คุยกับเขมร จะไม่เปิดด่านเด็ดขาด จนกว่าเขมรจะสิ้นสภาพที่จะเป็นภัยลุกลามต่อประเทศไทย รัฐบาลของนายกอนุทินชาญวีรกุลก็ ตอบรับ นะครับ ว่าเห็นด้วยกับทหาร แยกกันเดินร่วมกันตีบรรลุจุดหมายแต่หลากหลายยุทธวิธี ทหารแข็งกร้าวใส่ เขมร รัฐบาลอนุทินไม่พูดคุยด้วย มึงก็ตายอย่างเดียวอ่ะคุณเซน คุณมเนต สภาพความเดือดร้อนจะเกิดขึ้นในบ้านในเมืองคุณ คุณไม่เคยสำนึกเลย ตอนนี้ก็ยังส่งมวลชนชาวบ้านหวังจะเปิดแนวรบโดยใช้ชาวบ้านผู้หญิงเด็กพระ พระจริงพระปลอมก็ไม่รู้ เข้ามาลุกลานที่บ้านหนองยะแก้ว บ้านหนองจาน ผมว่าทางกองทัพภาคที่1กองทัพเรือเตรียมเข้าไว้เถอะครับ เตรียมรถถังเตรียมปืนใหญ่อะไรเข้าไว้เลย นะครับ เตรียมอยู่แนวหลังแนวหน้าปะทะกันนะ เดี๋ยวมันก็ไปเข้าแผนมันอีกครับเดี๋ยวมันก็ ยุ เอาข้าวหลาม ยัดใส่มือชาวบ้านหลบป่าอ้อยยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารไทย ระมัดระวังนะครับ ผมกลัว มันก็เกิดอารมณ์โกรธด้วยกันทั้งสองฝ่ายแหละครับแย่งดินแดนกันนะครับ แย่งที่ทำกินแย่งถิ่นที่อยู่แย่งรู้สังวาสเนี่ยนะฮะแย่งอำนาจวาสนา มันเป็น ชนวนเหตุของการเกิดสงครามอันนี้แย่ง ที่ทำกินแย่งถิ่นที่อยู่ เข้าหลักเกณฑ์สุภาษิตโบราณว่าเขาไว้เลยนะครับ เห็นวัยรุ่นเขมร เอารูปปืน CZ.22 ใส่ท่อเก็บเสียงติดกล้องเล็ง ด้วย นะครับ ทำนองว่า จะยิงเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย คุณโพสต์อย่างนั้นไม่ดีเลย นะครับ ไอไรเฟิล.22 LR ยี่ห้อ CZ Model 452 ใส่ท่อเก็บเสียงด้วย ติดกล้อง เล็งด้วย ถามว่าน่ากลัวเป็นอันตรายไหมก็ถามว่าถ้ามันแอบซุ่มอยู่ในป่าอ้อยมองไม่เห็นตัวมัน ระยะสัก100 เมตรเนี่ย มันอาจจะก่อเหตุได้ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่มัวไปดูแต่ไอ้มวลชนที่มาเย้ยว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  มันมาเงียบครับเสียงเพิบเงียบเงียบมาแล้วก็ตำรวจไทยหรือทหารไทย ล่วงไปคนหนึ่งเป็นเรื่องนะ ฮุนเซน คุณให้ทหารคุณตรวจดีๆนะ ถ้ามีเด็กพิเรนเนี่ยลั่นใส่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยหรือประชาชนคนไทยได้รับบาดเจ็บแม้แต่คนเนี่ย เท่ากับเปิดสงครามรอบใหม่เลย นะครับ ถามว่าปืนอย่างนี้หา ยากไหมไม่ยากครับหาง่ายครับ ยิ่งประเทศไทยด้วยเนี่ยยิ่งแย่ใหญ่เลย ซื้อขายเถื่อนกันทางออนไลน์ มันโอนเงินไปที่ คนจำหน่ายมันก็ส่งไปรษณีย์ไปแล้ว ส่งขนส่งเอกชนไปแล้ว นะครับ กระสุนก็หาซื้อง่าย อันตรายนะครับ ประเทศไทยก็ใช้ปืนอย่างเงี้ยแอบยิงกันตายมาเยอะแล้วนะครับ ปกติเราเอาไว้สำหรับยิงนกยิงหนูนะครับ มันเป็นลูกเลื่อนของมันเป็นลูกเลื่อนครับ ของผมก็มีหลายกระบอกครับเอาไว้ให้เด็กๆยิงนกยิงหนูเฝ้าไร่ นะครับ แต่ถ้าเป็นลูเกอร์ 10/22 นี่ มันจะบรรจุแมกกาซีน25 นัดเลย ยิงได้กึ่ง automatic ครับเพ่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 เงียบนะครับ พระก็ปลอมฮะมันเอาชาวบ้านครับผ้าเหลืองมันมีเยอะแยะ นะครับ มันก็ห่ม เอาห่มแล้วก็แจกเงินไอ้กำนันลีก็แจกเงิน นะครับแจกเงินรู้เป็นม็อบจัดตั้งเอาแบบกองทัพภาคที่สองที่ครับ เอาแบบกองทัพภาคที่สองที่ครับ แค่มันมาเดินกวนตีนประชิดแนวรั้วลวดหนามนะ กองทัพภาคที่สองทหารที่ภูผียิงแล้วครับ นะครับ ตะโกนเตือนมันเสือกยิงปืนขึ้นฟ้ากาดปาด อาก้า เราก็ยิงใส่ตัวแม่นเลย นะฮะ ยิงใส่ตัวแม่นเลย ผมว่าไม่ได้ล่าถอยครับผมว่าตายห่าอยู่ตรงนั้นแหละครับ ผมว่าไม่ได้ล่าถอยแล้วครับ ไอ้ชุดที่เข้ามาเนี่ยผมว่าตายห่าอยู่ตรงนั้นแหละกี่คนก็ไม่รู้นะครับ มันยิงขึ้นฟ้าแต่เรายิงใส่มันน่ะมันเกิดเราก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปนะผมว่าล่วงอยู่ตรงนั้นแหละครับ แต่ไอ้ฮุนเซนมันอยู่ในสภาพง่อยเปรี้ยเสียขาไง อาวุธจรวด BM 21 กระสุนปืนใหญ่ที่มันมีอยู่เนี่ยปะทะกับเราเที่ยวที่แล้วเนี่ย มันยิงไปจนจะหมดแล้ว มันยิงไปจนจะหมดแล้วไปขอจากจีนจะไปซื้อจากจีนจีนเขาก็ไม่ยอมขายให้นะครับ ไอ้ฮุนมาเน็ตปกติจะย้อมผมดำวางฟอร์มหล่อแต่งตัว smart นะตอนนี้แม่งปล่อยแก่แล้วปล่อยงอกแล้ว นะครับ ปล่อยแก่ปล่อยงอกแล้ว เปิดมาเลย คุณเปิดมาเลย แม่ทัพกุ้งรออยู่ ผู้บัญชาการทหารอากาศรออยู่ เขาเหลืออีก7 วันเกษียณ นะ มันจะได้จบที่รุ่นเรานี่แหละ นะครับ มันจะได้จบที่รุ่นเรา บริเวณบ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานก็ ผมว่าในสถานการณ์เยี่ยงนี้ เอารถแมคโครทุบบ้านแม่นไปครับที่มาลุกล้ำเขตแดนไทยเข้ามาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปรอวันที่10ให้มันมาลื้อถอนมันไม่ลื้อแล้วครับมันก็จัดม็อบยั่วอยู่อย่างเงี้ย มันเขตประเทศไทย เอาแมคโครวีไปเลยครับแมคโครตบให้พัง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 ไปเลยนะครับ มันจะยิงก็จะได้ยิงกัน นะครับ ท่านรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีอนุทินทำถูกแล้ว ไม่ต้องไปฟังใครครับว่าไปปล่อยให้ทหารนำได้ยังไงไม่ใช่ทหารนำ ทหารเขาพิทักษ์ปกป้องดินแดนไทยไม่ให้ใครมารุกราน ฝ่ายการเมืองเราก็ คุยไป กระทรวงการต่างประเทศก็ชี้แจงไป นะครับ